รอบกู จะกินเนื้อปลา นั่นใครเราวะ อ๋อคนดำกล้าเป็นทิวเป็นทิว นะคะเราก็ร้องแบบ อ่าร้องแบบว่าเออมันเห็นจริงๆอ่ะนะคะ นะคะอย่าไป นั่นใครแล้ววะ อ๋อคนดำกล้า เป็นทิวเป็นทิวโอ้เซ็งจังเลย เห็นก็เซ็งอ่ะไม่อยากเห็นเลยคนดำกล้านะคะ ฉะนั้นกระตุ้นกระตุ้นเสียงตัวเองนะคะกระตุ้นอารมณ์นะคะข้างๆริมคู เขาวางรอบกู จะกินเนื้อปลา นั่นใครเราวะ อ๋อคนดำกล้าเป็นทิวเป็นทิว เห็นไหมคะ ไม่ต้องตื่นเต้นมาก เห็นคนดำกล้าแม้ตื่นเต้นวิ่งเข้าใส่เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ
พี่ติ๋งวิ่งใส่แน่เลย
แล้วก็ท่อนท่อนท่อนสุดท้ายนะคะชื่นชื่นเอ่ยสดชื่นหัวใจ นั่นยังไงเห็นไหมคะ เล่นเสียงไหมคะไม่ใช่นั่นยังไง นะคะชื่นเอ่ยสดชื่นหัวใจ นั่นยังไงยอดไม้ไหวปลิว ฝูงเป็ด เดินสายปลากระซิวเสียงมันโครงเพลินชมวิวลมเฉยชิวเย็นอุรา เห็นไหมคะ ร้องแล้วรู้สึกเป็นไงคะ
ตื่นเต้น
เห็นธรรมชาติเปล่าเห็นเลย
เห็นเป็ดเลย
ร้องแล้วต้องให้เห็นน่ะมันมีความรู้สึกเออพอเรา